ก็กราบสวัสดีครับผมก็วันนี้ผมก็ ล่าช้านิดหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นของทางด้าน กระเป๋ากระต่ายนะครับผมน้องต่ายซีซั่นหนึ่งนะครับผมเป็นประเด็นดราม่าใน Facebook หรือในแฟนเพจ ต่างๆเลยนะครับผมว่าผมก็จะมาบอกข่าวสารต่อนะครับผมว่า จี เอ็ม ใส่ผิดนะครับผมว่า เดี๋ยวผมจะเอาข้อความหรืออะไรในแฟนเพจ Garena Free Fire ที่เขา ประกาศนะครับผมออกมาให้ดูนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้น ให้ดูแล้วกันแต่วันนี้มัน เป็นวันต่อไปแล้วครับผมมันถัดไปแล้วมันเลยเอาออกแล้วนะครับผมทุกคน ใครที่ซื้อไปก็เสียใจด้วยนะครับผม ไปดู กันเลยนะครับผมอ่าโอเคไปเลย นี่นะครับผมก็จะเป็นแก้ไขแล้วปัญหาแสดงไอเทมผิดในร้านค้านะครับผมอ่า ผู้ที่ผู้เล่นที่ซื้อไอเทมไปแล้วขนาดนี้ปัญหาจะได้รับเพชรคืน นะครับผมไอเทมจะถูกลบ เองอัตโนมัตินะครับผมอ่า การแก้ไขแล้วภายในเจ็ดวันนะครับผมจะมีการแก้ไข ภายในเจ็ดวันนะครับผม คนที่ซื้อไปแล้วนะครับผมจะ หายเลยนะครับผมหายอัตโนมัติ อ่า คนที่มีอยู่แล้วนะครับทุกคนอย่าลืมนะครับผมถ้าใครมีอยู่แล้วก็ ไม่หายนะครับทุกคน ใครที่ซื้อไปก็ เพชรจะกลับคืนมา แล้วก็กระเป๋ากระต่ายสุดแลจะหายไปนะครับผม ซีซั่นหนึ่งนะครับทุกคนอ่า ก็นะครับทุกคน ก็จะเป็นอันนี้นะครับ แก้ไขแล้วนะครับผม เดี๋ยวแต่แต่ละคนก็ยังไม่ ยังไม่ส่งคืนเลยนะครับผมเดี๋ยว จี เอ็ม จะไล่แก้ทุกคนเลยนะ ที่ใครซื้อไปนะครับทุกคนไปดูอีก อันหนึ่งเลยนะผมไป ไปดูอีกอันหนึ่งที่ Garena Free Fire ออกมาประกาศนะครับผมไปเลย ฮ่านี่เนาะผม Garena Free Fire นะผมปัญหาไอเทมผิดในร้านค้านะครับผมกระเป๋าน้องต่ายซีซั่นหนึ่งเป็นของในสิทธิ์ขั้นสูง ซึ่งตามปกติของในสิทธิ์ขั้นสูงนั้นจะไม่มีการนำมาขาย หลังจบซีซั่นไอเทมชิ้นนั้นๆนะครับผม สำหรับผู้ที่ซื้อไอเทมชิ้นนี้ไปไอเทมดัง กล่าวจะถูกลบออกจาก ไอ ดี หรือมีการ มีการคืนนะครับผม คืนเพชรที่ใช้ซื้อนะครับผมซึ่งการแก้ไขทั้งหมดจะเสร็จภายในเจ็ดวัน นะครับผมอ่า แล้วไปดูของทางด้าน จี เอ็ม โอสโตมาประกาศอีกครั้งนะครับผมอ่า ไปครับผมทุกคนไปดูกันเลย นี่นะครับผมใครที่ซื้อไปหายหมดนะจ๊ะของในสิทธิ์ขั้นสูงจะไม่นำมาขาย มีหลายคนบอกว่าด่าแล้วอะไรโดนด่าแต่ว่าใส่ของผิดคิดว่า จี เอ็ม นะครับผมอ่านเอานะครับทุกคน นี่นะครับผมทุกคนก็ถ้าดูไม่ทันก็แคปแล้วอ่านก็ได้นะครับผมหรือไปดูใน จี เอ็ม รถตกก็ได้นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมใครมีความคิดเห็นเกี่ยวกับกระเป๋าซีซั่นหนึ่งน้องต่ายนี่ก็ช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะครับผมอ่ะ ก็สำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย